แล้ว
อะ ใครเปิด
กิ้ง
ลืมเขาลืมขอโทษ
อี แม่ง อย่ามึงโทร
ยังไม่ได้ first aid เลยโอ้ god
มึงโทรอ่ะมึงโทร
โกเมนนะไซ
กูรู้มึง
มาตกเลย
แป้ง
ได้อยู่ไหนวะ ได้อยู่ไหนอะ
เออได้เลย
ฮะอีอ่ะ
เราให้ Best Start Award ให้กับแป้ง
พี่มาใจร้ายอ่ะไปแคปทำของหนูนะแบบ
เอ๊ะฉันรู้สึกว่าพื้น
โอ
นี้ล่ะ
มันสั่นๆฉันคิด้เองเหรอวะ
โดนสไนแล้ว
แป้งดูตูดให้หน่อยเอา
เราโดนสไนแล้วพี่ฟ้า
ทำไมไม่ให้ กิ้งเปิดก่อนอ่ะ
พี่ฟ้า
ปาได้แม่นมาก
โดนสไนแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อเชียร์แล้วเชียร์เชียร์เชียร์ sniper tank
โอ้ปลาโคตรแม่นหนาเมื่อกี้อยู่ตั้งไกล
ยังไม่ได้หยิบอะดรีนาลีนเลย
โดนเฉยเลย
อุ้ย อุ้ยมันปลาข้ามโลก
โอ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
กลัวละจ้ากลัวละแจกลัวละแจล่มล่ม
ไอ้เหี้ยโอ้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
อุ้ยแทงป่านนะมันปาดักได้จริงด้วย
หลังกูนี่หลังกูหลังกู
เฮ้ยมา ได้ไงวะ
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
เฮ้ยมาได้ไงวะ
โอ้ วะ
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
เออ จบ
เหี้ยแม่งโอ้ยกูยัง้ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ
โอ ยเยอะมาก
เอาพี่ฟ้าไปซะแล้ว
เออ
รอก่อนนะ
ลาโลก
ไม่ใช่ตอนนี้
เชื่อแล้ว
โอ้
แกจะขึ้นมาทำไม
เหี้ยน่ากลัวสัตว์
โอ้ไม่ไม่
เหี้ยน่ากลัวสัตว์ I can feel behind
ไม่ไม่ไม่โอ้
มึงอย่ามึงอย่ามึงโอ้ยอย่าไอ้เหี้ย
ยเยอะอะ
ที่หายน่ากลัวสัตว์
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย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 
เดี๋ยวนะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
I knew it I knew it
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เดือด
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งไกลกูอีกแล้วกูไปไม่ได้โอ้ ย
I knew it
สวัสดีพี่
โอ้
มากับคนละทางสองทางเลย
วิ่งไม่ต้องไม่ต้อง
อดที่
โอ้แม่งอย่างแม่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยแต่เลย
อ้า
อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูไปก่อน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 
แหละ
มันมาซ้ำพี่ฟ้าต่อหน้าต่อตา
โดนแทงสองตัวอาจจะตาย
โคตรโหดเลยแทง
อีเหี้ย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 แล้วกูทำไงเนี่ยความกดดันอยู่ที่กูแล้ว
เมื่อกี้พี่ฟ้าไปยิงมันแล้ว
มึงอย่า
แทงมันปีนขึ้นมาซ้ำ
อย่า อย่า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 
แล้วก็ทุบแหลก
มันทุบแบบว่า
อย่ามึง อีเอ๊ะทางไหนก็ได้
ปืนกับ first aid กระจายขึ้นมา
โอ้โหกูยังไม่เก่งทางเลยสัตว์มึงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนตรงนี้โดดได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะไม่รอดตอนนี้
เอื้อพี่ธรรมะพี่ธรรมะเราจะตกแล้วพี่ธรรมะ
วิ่ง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 
เดี๋ยวคือกูก็จะตายแล้วเหมือนกัน
โอ้
แต่มันสู้
วิ่งไป
พี่ธรรมะเราฝากความหวังไว้ที่พี่ธรรมะนะ
ไอ้เหี้ย กูว่าความหวังอะไรแค่สัตว์แม่ง
โอ้ โดนลุมปลาหิน โดนลุมปลาหิน
โอ้โ
จะลุก
โดนลุมปลาหิน
ห โหดร้าย
ฮ่า
อย่าเพิ่งกดละ
ลุกไม่ขึ้น
โดนลุมปลาหิน
ขอโทษเมื่อกี้ลืม
โอ้โหไม่โหด
เห็นไหม
ก็แต่ดูฉากจบให้หมดไม่เหรอ
ไม่ต้องดูฉากจบหมดกูแค่เอาเล้าใจ
เอ็มเอ็ม
เริ่มเป็นเอ็มเริ่มเป็นเอ็ม
เฮ้ยพี่อย่าโทรนะ
พี่ฟ้าบอกไม่โทรตรงนี้เราจะไปโทรตรงแถวโน้น
เฮียละ
เอาแบบเนียนๆเอาเลย
แอม ready ยัง ready ยัง ไป
ไป
เปิดม่านไป
วิ่ง
ไป
แล้ว
ไปเมื่อกี้ตายกันยังไงวะ
พี่ธรรมะโดนที่เดียวกับเราเลยอะที่เราโดนหินปา
คือคนนะประมาณ7 ตัว
โอ้โห
เรียกว่ากูลุกไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ย มาแล้วอะ ข้างล่าง
โอ้โหหัวกูนี่
ตาเอ
โอ้โหมาสักไกลอ่ะ
ตาเอ เย้ได้แล้ว
พี่ปาแม่นไปนะโอ้โห2ตัวด้วย by people แล้วกูก็เลยวิ่งมาหามันโอ้โหอีเหี้ย ใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
น่ากลัวจริงๆแทงคนเดี๋ยวก่อนถ้าหมด
ใครเพื่อน
normal มันมีแทงกี่ตัว
เออ
ใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
8 ตัวใช่ไหมพี่ฟ้าเป็นอย่างต่ำ
ใครเพื่อนมึง
โอ้
โอ้โหใคร
เชื่อแล้ว
โอ้ยังจะโดนอีก
อ้าว
ใครเพื่อนใครเพื่อนมึงเหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> เราโดนแทงตูด
โอ้โหแล้วพี่ฟ้าไปแต่เนิ่น
โอ้โหกูเกือบตกเกือบตกเกือบตก
ไปช่วยพี่ฟ้าตรงนั้น
โอ้โหข้างหลังข้างหลังไอ can feel เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ฟ้า
ๆได้ยินเสียง
โอ้โหแม่งโบโยนมาหน้ากูมันคำนวณการวิ่งของกูด้วยเหรอ
นะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม่ไป
Can you feel
The love อะ I can feel the love เต็มหมดเลย
โอ้โห Can you feel ไหม feel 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 มาเป็นตัวเลย feel
โอ้โหฟิลฟิลหลังกูข้างกูหลังกูโอ้โหกูกลับก่อนละฟิล my feel go away
อุ้ย
เออเออ
let's go พี่อย่ามาอย่ามาอีแป้ง อุ้ยช่วยด้วยโอ้โหโดดมาดักกูเลยเพื่อนกันหรือเปล่าก็ไม่ใช่
รอดไหมเนี่ย
มันเพื่อนมึงเพื่อนกูเหรอมึงเพื่อนกูเหรอ Not appointment
เป็น
โอ้
โอ้ย
ยโดนดักหน้า
ชี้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 โอ้อยู่ข้างล่างเออลอยขึ้นไป
เมื่อกี้เราเห็นใครลอยพี่ฟ้าเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะไปช่วยไม่ทันแล้วครับโอ้โหไม่ทันแล้วครับดูกลับไปสิกลับไป 3ตัวเองโอ้โหบาย
โดน กลับไปกลับไปพี่ธรรมะกลับไปพี่ธรรมะ พี่ธรรมะกลับไป พี่ธรรมะกลับไปไม่ทันแล้วเหรอพี่
กลับไปกลับไป
อ๋อ
ธรรมะ
อ๋อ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 
โอ้โหเหยียบกูเลย เยอะมากเลยล่ะพี่
ตาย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 
พี่ฟ้าพี่ฟ้าดอนพี่ฟ้า go just
อย่ามาอย่ามาทุกคน
โอ้โอ้โอ้
go พี่ฟ้า just go
โอ้โอ้
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตรงนี้มีสี่ตัวพี่ฟ้า just go
โอ้โอ้
<laughs> ไม่รอด
มันมี
แล้วเหลือแป้งคนสุดท้ายเว้ย
วิ่งตามอ๋อ
ไม่เราไม่โดนแทงต่อยด้วยนะโดนแทงเข็น
ทุกคนไม่ต้องคาดหวังกับเรา
แล้วเหลือแป้งคนเดียวแป้งแป้งแป้งเราอยู่นี่แป้งแป้งโอ้ไม่ทันแล้วแป้งไปเถอะแป้ง
เราเห็นวาระสุดท้ายของลุง
แป้งไปไม่ทัน
โอ้
แป้งแม่งตาย epic สุด
กำลังจะช่วยดอกค่ะ
แป้ง
ก็เป็นอย่าง
ตายเดี๋ยวนะตายทีหลังดังกว่าเหรอ เปิดแล้วนะ
เบิ่งเบิ่ง
ฉีดอัด
ก็มัวแต่ฉีดกันอะ
สเปรย์เราด้วยหยาม
อีพวกนี้นี่
ปะปะ
ไปละ
ทุกคน
ไรเหรอ
เรา ทางแล้วเราก็ติดอยู่ในตู้กระจก
ฮะ
โอ้ไปละเดี๋ยวนะ
อะไรนะ
กระจก
เฮ้ยกระโดดออกได้กระโดดออกได้
โอ้
กระโดดดิ
หันหลังออกเลย
กระโดดดิ
ยังไงอะ กระโดดลงไงอะ
นี่ทางนี้ทางนี้ เนี่ยแป้งตรงนี้กระโดดได้เนี่ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะได้กระโดดแล้วล่ะทุกคน
ทุกคน
ทุกคนมันมาแล้วล่ะ
เราพาเพื่อนมาให้
ไม่ต้องอ่ะ
friend
อุ้ยโดน
เฮ้ย
ใคร
ได้ไงวะฮ่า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 
อ้าวแป้งมาโอเคไปละเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
โอ้โหเซอร์ไพรส์ข้างหน้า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 เลี้ยวโอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเลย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 เดี๋ยวนี้ไปเลย
โอ้หนาวโอ้ยหนาว โอ้ยโกหนาว
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโกหนาว
มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยไม่อยู่แล้ว
โอ้ยโกหนาว
อีเหี้ยแม่งอยู่ข้างหน้าหลบนะ
เมื่อกี้เจอ
รับนะเออ
ไม่รับ
ได้รู้แฮมสเตอร์
รับนะ
รับไม่ทันเลยทีเดียว
โอ้โหฟาดกูเลยนี่รับนี่รับกู
โอ้ยเชี่ยอยู่ด้านหลัง